สวัสดีครับวันนี้เรามาสอนวิธีทำการทอดของปอเปี๊ยะผักขมชีสนะครับทำยังไงให้อร่อยได้มาตรฐานของ Ohm Cuisine นะฮะ ก่อนอื่นมาดูส่วนประกอบอื่นนะครับที่ใช้เสิร์ฟคู่กันก็คือค็อกเทลซอสนะครับ มาดูวิธีทอดปอเปี๊ยะกันครับว่าทอดยังไง ปอเปี๊ยะผักขมนะครับ ฉีกซองเลย ทอดจากแช่แข็งนะครับไม่ต้องละลายเลยนะครับ ทอดที่ไฟ180องศา 4-5 นาทีนะครับลงได้เลย ปอเปี๊ยะผักนี้ ทอดแล้วมันจะลอยนะครับ ดังนั้นเราต้องหมั่นคนหรือว่าหาอะไรทับเนาะไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะเหลืองด้านเดียว นะฮะ อันนี้ผมจะเอาสวิงกดให้มันจมลงไป ถ้าเกิดมันลอยแบบนี้ครับสุดท้ายแล้วมันจะเหลืองด้านเดียวนะ ไม่งั้นเราต้องคนตลอดเวลา กดลงไปเลยแบบนี้ อันนี้เราก็ครบ5นาทีนะครับดู เห็นไหม ว่าสีมันจะเสมอกัน2ฝั่งเลยนะถ้าเกิดเราไม่ได้กดไว้บางทีมันจะเหลืองด้านเดียวนะครับ อันนี้เราขึ้นเลย แล้วก็ เอามา สะเด็ดน้ำมันก่อนครับสักประมาณ15วิ20วินะครับเพื่อให้น้ำมันส่วนเกินมันตกไปข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวมาหั่นกัน มาดูวิธีการหั่นนะครับการหั่นก็มีวิธีนะ ปกติแล้วครับถ้าเกิดผมจะเสิร์ฟผมจะหั่นทะแยงอย่างนี้เนอะแล้วก็หั่นแต่บางทีถ้าเกิดมีดไม่คม กดไปปุ๊บปอเปี๊ยะมันแตกเยอะหรือมันบี้เยอะเทคนิคหั่นง่ายๆครับคือเอาส่วนปลายแหลมของมีดเจาะเข้าไปก่อน แล้วค่อยหั่น รอยตัดมันก็จะ ไม่บี้ไม่เละเนาะเดี๋ยวเราหั่นให้ ครบก่อน3ชิ้นเนาะ ร้อน เรียบร้อยนะครับปอเปี๊ยะผักขมชีสเสิร์ฟพร้อมค็อกเทลซอสนะครับ ถ้าเกิดทอดตามวิธีการของเรายังไงก็ได้ผลลัพธ์ออกมาอร่อยแน่นอนนะฮะ แล้วก็วิธีทำง่ายๆครับเพียงแค่4นาทีนะไม่ต้องใช้เชฟมืออาชีพก็สามารถมีปอเปี๊ยะผักขมอร่อยๆแบบนี้ได้นะครับ